สวัสดีกันทุกคนนะคะยายณีชนบทนะคะยายณีพามาชมไอ้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เอ พระโพธิสัตว์กวนอิม บางพบโชคนะคะอยู่เชียงรายนะคะพี่น้อง อ๋อยายณีพาเบิงข้างบนเด้อ ปื๊ดผลเด้อค่ะสูงสุดเด้อค่ะ เลยในนี้พาเบิงบันไดเด้อค่ะลง ลอยกว่าขั้นเด้อค่ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวในนี้พาเบิงข้างบนเด้อค่ะพี่น้องไป ในนี้พาส้มข้างบนเด้อ ในนี้จะเดินดะอืมในนี้บ่ยานหรอกในนี้เดิน บางชูโอจุดุยสวเบียงบันดิตะแบงตะแบงมันเดียตุตโตมีฮาวมีฮาว ในนี้จะขึ้นบันไดเด้อ อืมในนี้บ่ยานดอกเมื่อนั้นในนี้ก็ปวดขานิดหน่อย อ่ะ ในนี้จะไหวก่อน เมื่อนั้นยายนี้มาทำเข่าละอืมมานี่มานี่ยายนี้บ่ทำเข่าในนี้จะ ไม่ใส่นี่ นะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวนี้นี้พาขึ้นบนเด้อ แต่ว่ากีสั้นเด้อในนี้จะพาขึ้นบนเด้อค่ะ ส้มเด้อ <laughs> ว่ามีอย่างใดเจ้าแม่กวนอิมมันบ่โอเคเด้อค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเนาะไหวเสร็จแล้วขึ้นบน ไปอันนี้นี่พาขึ้นบนเนาะ
แม่ค้าออนไลน์ทุกคน
เห็นมากเลยพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ทำงานหรือจะเริ่มอะไรสักอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกให้ตัดสินใจได้แล้ว และหลังจากนี้ให้หลังจาก
ไปพี่น้อง ไปนี้พาขึ้นบนไป เขาไม่ขึ้นบนนะ ตอนนี้ขึ้นบนบ่ได้ป่ะจ้ะ เท่าไหร่นะ ยี่สิบบาทโอเคค่ะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ยี่สิบบาทเป็นว่ายี่สิบบาทเดี๋ยวกันเด้อ มีกี่ชั้นคะเนี่ย ยี่สิบหกชั้นบ่ บ่ได้ขึ้นบันไดบ่ขึ้นไอ้ลิฟต์บ่ โอ้ขึ้นลิฟต์โอ้ย่านเมื่อย <laughs> ไป ได้ยี่สิบบาทนะคะขึ้นลิฟต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เอาเขาทั้งไหนคะเอาทั้งนี้บ่
ติดต่อซื้อตั๋วที่ตู้ก่อนนะ
ซื้อแบบไหนคะแบบไหนคะบอกหน่อยสิคะ
ผู้จำหน่ายตั๋วจะจำหน่ายตั๋วนะครับ
โอ้อยู่ในนี้ แสนปรับพระราช จ้า จ้า ได้ตัวแล้วเด้อ เขาไม่ขึ้นบันไดเหรอ <laughs> จ้ะ
อันนี้อันนี้ตัวขึ้นขึ้นบันไดแสงได้ไหมคะ
ฮะ
ใช่ชมเดินขึ้นบันไดแสงกับมันแสงค่ะ
จ้า ยี่สิบห้าสั้นนะคะ เขานึกว่าเขาคนจีนบ้างมาทำเจ้าเจ้าเจ้า เขาคนไทยนะ เจ้าก็ได้คุยยังก็ข่อยไม่รู้เรื่อง โอ้ยสั้นอย่างแล้วเนี่ย สั้นใจ สั้นยี่สิบห้าคนน่ะสั้นแปดแล้วโอ้ย ใหญ่นี้ขึ้นผู้เดียวแล้วเนี่ย อักบ่ ว่ากันไปนะ ชมบรรยากาศ ชั้นสิบเอ็ด แม่นึกว่าจะขึ้นไปนั้นจักหน่อย ชั้นยี่สิบห้านะคะ ติ้งค่ะ อ่าโอ้โหสวยงามอร่ำฉ่ำค่ะโอ้ยสวยจังเลยเนี่ย บ่มีผิดหวังเลยเบิ่งเด้อ คุณน่ะ โอ้ยสวยจังเลยพี่น้อง มันมีแค่นี้บ่แถวเนี่ยโอ้สวยมากค่ะสวยมาก สวยจริงๆพี่น้อง โอ้โหนั่นน่ะ อืม จับได้ปะเนี่ยจับว่าได้หรอกเนาะ เขาบอกห้ามจับเขาว่าห้ามจับเด้อ เนี่ย โอ้โหมังกรเดี๋ยวขอขึ้นหน่อยเด้ออืมสวยงามอลังชำเลยค่ะ เบิ่งเด้อ บ้าดพุ่นน่ะเนี่ยนี้ขึ้นมาเนี่ย โอ้โหสุดยอดปะ ยี่สิบห้าชั้นนะคะพี่น้องจ๋าโอ้โหสุดยอดเลยนะ โอ้สวยงามจังเลย แล้วขึ้นข้างบนขึ้นยังไงอ่ะ ค่อยขึ้นแค่ยี่สิบห้าชั้น สวยมากค่ะสวยมากค่ะสวยมาก เขาไปจับด้วยค่ะพี่น้องเขาไปจับเด้อ สวยมากเลยพี่น้อง เขาไม่จับเด้อ เขาให้ขึ้นแค่นี้เองได้เนี่ยโอ้ยมาสมจำนี่เองตัวเนี่ย อืม ห้ามจับนะ ชมชั้นยี่สิบหกฟรีมันว่า ไหนไปตั้งไหนล่ะชั้นยี่สิบหกอ่ะโอ้ ยี่สิบหกฟรี ชมฟรี ออกไปเขาก็ไปคืนอีกชั้นคุณน่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ อืมเขาบอกว่าฟรี แต่ก่อนนี่เนาะเขาแต่งตั้งเนาะมันมาไป ทำฟรีทำฟรี นี่ นี่แหละ พระสารพระชาธรวิเรภพโชค เจ้าอาวาสห้วยพระกั้งนี่ ไปเขาบอกห้ามจับเขาบอกห้ามจับไปเขาบอกห้ามจับ เขาก็บ่จับดอก เขาบอกว่ามันจะติด เชื่อ ห้ามจับห้ามจับ สวยงามมากค่ะ คลิปนี้นะไขเบอร์เบิงนะ เสียใจนะคะ ชั้นยี่สิบหกแล้วเด้อ สวยมากค่ะสวยมากค่ะ สวยมากค่ะ ชั้นยี่สิบหกแล้วนะคะพี่น้อง โอ้ยเขาทำนะ สวยจริงๆ ไปขึ้นให้ถึงที่สุดในนี้จะขึ้นถึงที่สุดเลยเด้อ ไหนๆมาแล้วเขาบอกห้ามจับห้ามจับ นี่โอ้ยห้ามขึ้นเพิ่นมาโอเคนะคะพี่น้องจ้ะเอาซ้ำนี่แหละ อืมเอาซ้ำเนี่ยขอสวัสดีกันทุกคนเด้อขอมีความสุขกันทุกคนเด้อยายนี้ชนบทเด้อค่ะ เมื่อนี้ยายนี้ เมื่อนี้ยายนี้มาถึงที่สุดแล้ว คนเด้อ สวยมาก สวยมากๆเลย อ่าซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้าขอสวัสดีกันทุกคนเด้อค่ะ Merci beaucoup thank you very much ขอขอบคุณทุกคนเด้อ ที่ติดตามในนี้เด้อมาเที่ยววัดห้วยพระกั้งกันเด้อ สวยงามมากค่ะมากสวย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 ซ้ำนี่แหละสวัสดีจ้า